สบายดี
สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลูกติดจ้า
เอ่อป่วยไก่ตื้อป่วยไก่จะมาเอา
ตื้อป่วยกาย
กับพร้อมกับซ้ำกะละมังใหญ่จะมาเอาผักอีโจกหรือผักตบชวาไปให้หอยอีกคือเก่านะครับ
แมน แมนตื้อป่วยกาย คือคือตื้อป่วยกายเสียดายแต่หู
<laughs> หรือคือตื้อป่วยไก่ครับ
เสียดายเสียดายแต่หูบ่คือเนาะทุกคน ไปเฮาจะไปเอาเนาะ
<laughs> ไปลงไปเอา หืม
เฮามาเบิ่งพ่อใหญ่เอาผักตบชวาเนาะเอาไปให้หอย เอาไปให้หอยกินเนาะทุกคน ตื้อโป๊ยกายว่าซั่น
ตื้อป่วยไก่ถือขาด <laughs>
<laughs>
โอ้ยว่ามันอันมันกันนั่นคือเขาละมิน
ระวังเด้อ เออเออถุงเกิบบังของเจ้าที่น้ำท่วมแล้ว
มันมันมันเลิกกันดิ
พ่อใหญ่ละเลือกเอาแต่อันงามๆมันก็เลยได้ต้นใหญ่เนาะทุกคน บอกเพิ่นเอาต้นน้อยแด่ เพิ่นก็เลยไปเอาแต่บ่อนงามๆพู้นแหล้วเนาะ
มัน มันมีแต่อันงามเด้
เอ๊ะทางนี้ก็ทางหลัง ค่ายทหาร ในทางเข้า ทางเข้าอันนี้ ฮะ
ตัวน้อย
เอาแต่โตพอดี เฮ้ย ก็ได้โตใหญ่ๆคือเก่าเนาะ
ก็ได้ใหญ่คือเขาเฮ็ดจั่งใด
จั่งใดอันนั้นใหญ่โพดบ่ต้องเอาดอก เอาน้อยๆแด่ มันใหญ่เกิน
บ่งาม
เอาตัวน้อยแล้วเราไปตัดหัวมันนะ
หัวอันนี้แหละหอยกินเนี่ย
เออ ก็นั่นแหละ เราเอาตัวใหญ่แล้วก็ตัดใบหัวมันออกนะ
เอา
มันยาวนะ
เอาตัดออกเฮ็ดหยัง
มันยาวเดะ หอยมันออกเดะบ่ออกว่ะ
บ่บ่ออกมันก็เป็นห่มให้บักหอยหั่นล่ะ
อืม
หอยมันก็อาศัยร่มเงามันนั่นล่ะ
อืม นี่บักหลายๆทุกคน คันว่าสิเอาตัวน้อยมันก็บ่งามเนาะ เลยเอาตัวใหญ่ๆว่าซั่นเดะ ตัวใหญ่ๆ คันซั้นก็มันย้ายมาทางนี้แม่พ่อใหญ่ เด้ บ่อนนี้นะ
คือเก่า
บ่อนนี้ก็งาม
คือเก่าเบิดหนองหั่นล่ะ
อืม มันก็เอาอยู่หั้นล่ะซั้นนะ อันนั้นก็คือเขาเจ้าดูดน้ำประปาเนาะ น้ำประปา อันนี้ก็ศาล ค่ายทหาร ค่ายทหาร พุ่น พ่อใหญ่มาเอาผักตบชวา ทางนั้นเป็นหยัง ทางนั้นน่ะ แม่นโฮงแม่นหยังของเพิ่นพู้นเนาะทุกคน มันมีสระน้ำพร้อมเนาะ โอ้ มีสระน้ำพร้อมเด้ทุกคน สระน้ำ เสียงน้ำประปาเขา พุ่นพ่อใหญ่เพิ่นไปเอาผัก พ่อใหญ่เอาตัวใหญ่ๆบ่ ฮะ ได้อันใหญ่คือเก่าแม่นบ่
แม่น แต่ว่ายามสิเอาตัวน้อยมันหั้นจั่งใดตัวน้อยมันก็พอมีอยู่มันก็บ่งาม
อืม ตัวน้อยทางรากมันก็บ่งามแม่นบ่
นี่
รากสั้นๆแม่นบ่ อืม เอาตัวใหญ่หั้นแหละซั้นน่ะ ตัวใหญ่ๆหั้นเลย พอแล้วไปพ่อใหญ่เอ้ย
บ่
เต็มกระถางแล้วเด้บ่แม่นบ่
เอาอีกหน่อยกัน จะไปเปลี่ยนมันเลย สิเอา
เปลี่ยนเลยตัวเก่าบ่เอาเลยเนาะ
เดี๋ยวซุมนั้นออกไปเฮ็ดเป็นปุ๋ย
อืม เออส่ำนั้นพอดี ตัวที่ตอนนั้น ตอนนั้นเราเอาหั้นน่ะ มันต้นใหญ่ๆงามๆสูงๆเนาะ ที่มื้อนั้นเราเอาหั้นนะ
มันงามมันสูงเกิน
อืม มัน มันสูงเกิน มันยาวมันสูงเกิน
อ่ะเอาละ
พอแล้วบัดนี้
โอ้โหจังได๋ค่อยสิขึ้นได้บัดนี้
เอา เอา ตือปุ้ยกายขึ้นแล้วบัดนี้ <laughs> ตือปุ้ยกาย ตือปุ้ยกายเนาะทุกคนเบิ่งสภาพตือปุ้ยกายเบิ่งแม่ นี่ เบิ่งแม่ ตือปุ้ยกายเลือกเลือกลากลากขึ้นเลยบัดนี้ <laughs> บ่ให้ยกซอย ได้บ่
ได้
สภาพตือปุ้ยกายมาเอาผักอีจูกเด้อทุกคน <laughs>
<laughs> ขาบ่ค่อยดีคันคันมันขาดีนี่สบายเลย
บ่
แม่น
ขาบ่ดีแล้วตือปุ้ยกาย
ขาบ่ดี
ได้แล้ว สิกลับบ้านแล้วเรียบร้อย ในซ้ำนี้ทุกคน ผักอีโจกเอาไปให้หอยกินเด้อ
<laughs> เบิ่งเกือบ
อันนี้เกิบตือโป้ยกายมาเอาผักอีโจกเด้อทุกคน <laughs> นี่ เกิบเกิบที่เฮาซื้อใหม่ๆหั่น
บ่เอา
อ่า
<laughs> บ่มัก
มาบ่เอามาก็เลือกเอาแบบมียี่ห้อเนาะ
มาคาบไปแล้วเกือบไหม้ก็ได้
แม่นเกิบใหม่มาขับไปที่นี่เหลือ เหลือคู่แบบนี้แหละทุกคน จงจงคู่งามๆให้พ่อใหญ่ใส่เนาะ เรียบร้อย
อ่ะ เปลี่ยนเกือบแล้วบัดนี้
เปลี่ยนเกิบ
<laughs> เท่เท่
เท่ๆบ่
เท่คัก
เกิบที่คู่งามแล้วมาเอาไปเนาะ เอาคู่ขี้ร้ายให้เพิ่น
มันมันขี้ลายแต่ก่อน แต่ก่อนมันก็งามนั่นล่ะแต่ก่อนมันก็ใหม่นั่นล่ะ
งาม เฮาใส่เฮาใส่ดนแล้วมันก็เป็นแบบ
ถ้าใส่ สิ่งไหนที่เฮาซื้อมาได้เงินได้คำ อ่าเฮาก็มาเบิ่งกันว่าเออ ควรจะทิ้งขว้างไหม
แม่น
มันยังใส่ได้อยู่ก็ใส่ต่อไปบ่แม่นว่าเห็นไม่มักหนาลืมสู่เก่าหลังนะครับเพิ่นว่า
แม่น
อ่าใส่ทุกอย่างให้มันมีคุณค่า ฮักทุกอย่างที่เฮาหามา ใส่ให้มันเป็นประโยชน์นะครับผมมันก็บ่ได้เสียหาย
แม่น
ผมบ่อายเด้
อืม แม่น
ย่างเข้าตลาดย่างไปหันไปนี่ไปเซ่แล้ว
<laughs>
ย่างไปฮอดไปฮอดหนองคายเพิ่นน่ะไปฮอดเวียงจันทน์เพิ่นน่ะ <laughs>
แม่น
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับอ่าอันนี้ได้ได้ผักอีโจกซ้ำหนึ่ง
แม่น แม่น
เอาไปเสียไปแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้มื้ออื่นเช้ามันก็ห่าวละมันก็อันนั้นแล้วก็จะไปเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำหอยแล้วก็เอาไปใส่กับแท่นอันเก่าเนาะ
แม่น แม่น
ไป
เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไป
เอา
เราจะถ่ายหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
อ้าวคลิปนี้ก็คงไปแล้วเด้อจ้า
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย